กลับมาพูดคุยกับคุณหมอวลัยรัตน์กันต่อนะคะ เราพูดคุยกันค้างไว้ถึงเรื่องของเลเซอร์กำจัดขน
ค่ะ อืม
ค่ะ
ทีนี้เรามาต่อกันเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
เลเซอร์เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วมีแบบที่หกร้อยเท่าไหร่นะ
ความถี่นะ
หกร้อยเก้าสิบสี่
นาโน
คือเป็น ruby laser ก็คือเหมาะกับขนเล็กๆนะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนขนเล็กๆ เช่นขนที่หน้าขนคุดอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อ่าต่อมา
อ่าแล้วก็จะมี Alexandrite laser นะคะ อยู่ที่ความถี่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า นาโนเมตร
อันนี้อันนี้มันคือใช้เขาเรียกว่าอะไรอะเลเซอร์อันนี้มันคือเป็นเป็นลำแสงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะความความหมายของเลเซอร์ก็คือเป็นคลื่นแสงที่มีความถี่เดียว
จากอะไรคะไม่ใช่คลื่น
อืม
อืม
นะคะ ซึ่งความถี่เนี่ยก็คือเราใช้สำหรับในการรักษาขนในแต่ละประเภท
ค่ะ
คือเราจะมีเลเซอร์ทั้งหมดเนี่ยประมาณ
อืม
สี่ ตัว
อืม
นะคะคือ ruby laser Alexandrite laser แล้วก็ไดโอด
ค่ะ
ไดโอดเลเซอร์นี่คือ แปดร้อย นาโนเมตร คือทั้ง สาม อันเนี่ยเหมาะกับคนผิวขาว
อืม
นะคะส่วนชนิดที่สี่เนี่ยนะคะก็คือเป็นกลุ่ม เอ็น ดี แยก เลเซอร์นะคะ ความยาวคลื่นอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสี่ นาโนเมตร ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นพลังงานค่อนข้างสูง มันจะลงลึกอะค่ะ คือเหมาะกับขนที่อยู่ลึกแล้วก็ขนขนดำ แล้วสามารถทำได้ในในคนผิวสีนะคะ ผิวคล้ำก็ทำได้
คืออันนี้เนี่ยที่แบ่งไม่ใช่แบ่งตามสีผิวถูกไหมคะ
นะคะ ค่ะ ใช่ แบ่งตามชนิดของเลเซอร์
คือเป็นตาม แล้วก็ไม่หมายถึงว่า
ใช่ค่ะ
ลักษณะขน
สีขนถูกไหมคะ ถ้าสีขนหรือว่าคนคนผิวขาวสีแบบขนสีทองสีน้ำตาลก็คือใช้สามอันแรกโอเค
อืม
แต่ถ้าเป็นคนผิวเข้มควรจะเป็นแบบอันสุดท้าย
ค่ะ คือคือเลเซอร์เนี่ยกำจัดขนได้เฉพาะขนที่สีสีดำนะคะ ถ้าเป็นขนสีอื่นเนี่ยก็คือจะต้องอาจจะต้องใช้เป็นเป็นพวกการใช้กระแสไฟฟ้าจี้อย่างที่บอก
อืม
เพราะว่า สาเหตุที่กำจัดได้เฉพาะสีดำเพราะว่า ตัวแสงเนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับตัวสร้างเม็ดสีคือเมลานิน pigment ที่อยู่ในเซลล์รากขน เพราะฉะนั้นจะได้ได้ได้ผลก็เฉพาะขนที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วเท่านั้นที่มีเม็ดสีอะค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นขนระยะฟักตัวเนี่ยก็จะไม่ได้ผลนะคะ นี่ก็คือเป็นสาเหตุที่ว่าเราจะต้องมาทำซ้ำนะคะประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสาม เดือนอาจจะต้องมาทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคือในแต่ละบริเวณเนี่ยขนเนี่ยมันจะมีทุกระยะอะค่ะ
ค่ะ
คือแต่ว่าเรายิงไปเนี่ยมันจะได้ผลเฉพาะขนที่มันโตเต็มที่ที่มีเมลานิน pigment
อืม
นะคะ
อืม
แสงเขาจะไปไปนำเนี่ยตัว
ใช่
ต้องมีพิกเมนต์สี
ตัวเม็ดสีแดงมันจะนำปุ๊บแล้วก็
ใช่
ให้ลำแสงเนี่ยเข้าไปทำลายใช่ไหมคะ
ใช่ทำลายแล้วก็ทำให้วัฏจักรของการเติบโตของขนเนี่ยมันช้าลงอะค่ะ
อืม
คือขนที่เส้นขึ้นมาใหม่ก็จะบางลง แล้วก็เกิดช้าลง
ค่ะ
ก็ทำไปประมาณ สามถึงแปด ครั้ง อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ ว่าขนเนี่ยหนาแค่ไหนอะไรเงี้ย มันก็จะ ถึงขั้นที่ว่าเออคือมันไม่มันไม่สร้างหรือว่าขึ้นขึ้นเป็นเป็นตอนเล็กๆก็
มันอาจจะไม่ขึ้นอีกเลยเป็น
อืม
แบบเป็นขนอ่อนๆนะคะ
อ๋อ
ทีนี้
ใช่
มีหลาย ๆ คนก็จะบอกว่าอ่ะไปกำจัดขนที่รักแร้ แล้วมันจะไม่ดีไหมเพราะมันอยู่ใกล้ต่อมน้ำเหลืองจะทำให้เราเป็นมะเร็งหรือเปล่า
อืม
อ๋อไม่อะค่ะไม่เกี่ยวอะค่ะไม่เกี่ยวก็คือสามารถทำได้เพราะว่ารักแร้นี่เป็นบริเวณที่คนนิยมทำเยอะที่สุดนะคะ
อันนี้เป็นไปได้ไหมคะ อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งไม่เกี่ยวกันกับมันไม่ได้เข้าไปถึงแบบข้างในเราอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่ใช่สามารถ
ทำได้
ทำได้
ทำได้แล้วก็ มีอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้พูดไปถึงก็คือเรื่องของการกำจัดขนด้วยเครื่องที่เรียกว่า ไอ พี แอล นะคะก็คือเป็น
ฮะ
คลื่นคลื่น
เครื่องนี้เขาให้แบบหน้าใสไหมเหรอคะ
เออ
ค่ะมันสามารถทำได้เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่เป็นคือตัวนี้เป็นคลื่น ไอ พี แอล เนี่ยต่างกับเลเซอร์ตรงที่ว่า มันมีเป็นเป็นความถี่ของคลื่นเนี่ยที่เป็นในช่วงกว้างแต่ว่าที่เราเอามาใช้ในการรักษาขนเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงที่เขาเรียก
ค่ะ
visible หรือว่า infrared light
ค่ะ
ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบห้านาโนเมตรอะค่ะนั่นแหละคือแต่ว่ามันก็จะเหมาะ
มันดีกว่ายังไงคะ
เออไม่ไม่ไม่ได้ดีกว่านะคะคือคืออันนี้พูดหมายถึงว่า
เจ็บเหมือนกันไหมคะ
ว่ามีอีกแบบนึงนอกจากเลเซอร์ก็จะมีไอพีแอล
เออ ตัวไอพีแอล เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องแปะยาชานะคะคือไม่ไม่ไม่ถึง
อืม
เจ็บน้อยกว่า
กับเจ็บเพราะว่าพลังงานความร้อนเนี่ยมันจะลงไม่ลึกเท่า
น้อย
ค่ะ
เลเซอร์นะคะแต่ว่าสามารถจะทำได้ในคนที่ผิวผิวขาวอะค่ะถ้าเป็นผิวเข้มก็อาจจะต้องเลือกไปเป็นเลเซอร์พวก เอ็น ดี แยกแทน
แสงมันเข้าไม่ถึงใช่ไหมมันมีเมลามีนเมลามีนเม็ดสีมันกั้นอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะคุณหมอ
เออที่สาเหตุที่ว่า ถ้าไม่ให้ทำในคนผิวเข้มเพราะว่าเนื่องจากมันอาจจะเกิดผิวไหม้ได้อะค่ะถ้าเกิดใช่ก็คือถ้าเราอาจจะต้องเลือกไปเป็นตัวอื่นอย่างเช่นตัวเป็น
อ๋อเหรอคะ
อ๋อตามความเข้าใจเราถ้ามันร้อนน้อยผิวขาว
เอ็นดีแยกแทน
คือถ้ามันร้อนเนี่ยผิวขาวก็น่าจะเห็นชัดเนอะกลายเป็นว่าผิวเข้ม
อืม มันเก็บเหรอคะมันเก็บความ
จะเห็น
คือเลเซอร์เนี่ยมันจะเหมาะกับคือรักษาได้ดีที่สุดในคนที่ผิวผิวขาวแล้วก็ขนดำอะค่ะเพราะว่า
ร้อนเหรอคะ
คือการที่เลเซอร์เนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับเม็ดสีในเซลล์รากขนถ้าเกิดสมมติเราผิวคล้ำเนี่ย
ค่ะ
มันก็แยกไม่ออกนึกออก
อ๋อ
อืม
ไหมคะมันก็จะแยกไม่ออกก็เกิดผลข้างเคียงได้เยอะ
โอเคเข้าใจละ
อ๋อนั่นดันไปไหม้
อย่างเงี้ย ใช่
เม็ดสีที่ผิว
ไหม้ที่สีไป
ใช่
ไม่ใช่ที่ขน
ผิวอ๋อ
ค่ะใช่
อ่า
งั้นคนที่ผิวคล้ำเนี่ยเราก็อาจจะใช้เป็นตัว เอ็น ดี แยก เลเซอร์คือ หนึ่งพันหกสิบสี่ นาโนเมตร
โอ้โห
นะคะคือมันจะ
โดนจัดหนักเลย
เดือด
มันจะค่อนมันจะค่อนข้างลึกลงได้ลึกแล้วก็มันมีระบบที่เรียกว่า Dynamic Cooling System ก็คือการให้ความเย็นเนี่ยเพื่อ protect ของผิวหนังส่วนนอกไม่ให้ไหม้อะค่ะ
อ๋อ
ใช่
ก็มีมีหลากหลายวิธีขนาดกำจัดขนถาวรเนี่ยยังมีหลากหลายเลเซอร์ที่จะเลือกนะ
ก็ยังเยอะเลยนะอืม
ใช่
คราวนี้คุณหมออยากรู้และถามบริเวณบิกินี่
ค่ะ
นะคะบิกินี่ก็คือ
จะไปถ่ายชุดว่ายน้ำเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเห็นเขามีแบบว่าออกมาเป็นเทรนด์ไงช่วงนี้
<laughs>
summer
Summer ก็ใส่ชุดว่ายน้องว่ายน้ำก็ต้องเรียบร้อยนิดนึง
แล้วก็เออ สาวๆนี้เขาก็แหนใส่เป็นบิกินี่นะตัวจิ๋วอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากที่จะทำให้เรียบร้อยตรงนี้ถามว่าหลายๆคนถามว่าใช้เลเซอร์ทำกำจัดขนบริเวณบิกินี่ได้ไหมคะ
เออ
ได้ค่ะได้ก็บริเวณบิกินี่เนี่ยมันจะแตกต่างจากขนบริเวณอื่นตรงที่ว่าหนึ่งคือขนเนี่ยมันจะค่อนข้างเส้นใหญ่แล้วก็มีโอกาสเกิดขนคุดได้ง่าย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการโกนหรือการถอนเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็การใช้พวกครีมกำจัดขนเนี่ยมันก็อาจจะแพ้ง่ายเพราะผิวมันบางด้วยนะคะวิธีที่ที่ทำกันนิยมทำก็คือการแว็กซ์
ค่ะ ค่ะ
คนคนก็นิยมแว็กซ์กันมากนะคะ คือทั้ง bikini wax ก็คือแว็กซ์เฉพาะส่วนนอกที่ที่อยู่นอกชุดชั้นในอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ Brazilian wax คุณคุณนุ้ยรู้จักไหมคะ Brazilian wax
ที่เกลี้ยนไปเลย
ทั้งหมดเลย
ใช
ใช่ไหมคะ
่ใช่ถูกต้อง
บริตนีย์สเปียร์ไงจ๊ะจำไม่ได้เหรอจ๊ะ
ใช่
อ๋อแต่นั้นเขาบอกอันตรายไม่เห
แต่ว่า
เห็นทั่วโลก
รอคุณหมอ
เออคือตัวนี้ก็คืออาจจะต้องทำในสถานบริการที่ที่มีผู้ชำนาญทำเพราะว่า จะเจ็บอะค่ะ เพราะบริเวณนี้มันก็มีเส้นประสาทเยอะใช่
เบาบางเนอะ
เวลาดึงผ้าก็ต้องรีบดึงอย่างเงี้ย
คุณหมอแล้วอย่างคือนุ้ยเชื่อว่าธรรมชาติเนี่ยเขาต้องสร้างมาเพื่อปกป้องกันและกัน
ค่ะ
ถู
แล้วถ้าเรา
ก
เอา ขนออกไปหมดเนี่ยแล้วมันจะทำให้เออเชื้อโรคเชื้อโรคเข้ามาได้ง่ายขึ้นไหมหรือว่ามันจะมีระดับสมดุลตรงนั้นเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
ไปหมด มันจะมีผลอะไรไหมอ่ะ อืม
เออจริงๆเนี่ยมันก็ คือคือคือถ้าเราทำโดยถูกต้องนะคะโดยโดยโดยเหมือนกับคนที่ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงก็ไม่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 มีปัญหาอะไรอะค่ะเพราะว่า
ค่ะ
คือถ้าถ้าบริเวณตรงนั้นเองจริงๆเราก็จะมีเรื่องของชุดชั้นในมีอะไรที่ปกป้องปกป้องอยู่แล้ว
อ๋อป้องกันอยู่แล้วอืม
แต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดในการรักษาตรงขนที่บิกินี่เนี่ยก็คือเป็นการใช้เลเซอร์มากที่สุด
เหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า หนึ่งมันมันทำแล้วมันถาวรเลย คือเราไม่ต้องไปนั่งโอ้ทำหลายที่หลายที่อย่างเงี้ยใช่แล้วก็อีกอย่างมันแก้ปัญหาเรื่องเรื่องของรูขุมขนเออเรื่องขนคุดด้วย
อืม เปิดให้อะไร อื
ซึ่งบริเวณเนี้ยมันจะเกิดขนคุดได้ง่ายอยู่แล้วอะค่ะ
ม ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็หลายคนก็จะเหมือนกับจักรแลนี่แหละบอกว่าอ่ะใกล้ต่อมน้ำเหลืองอันนี้ก็จะบอกว่าทำให้มีลูกยากไหม
อ๋อไม่เกี่ยวอะค่ะไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยว
มันก็คือเหมือนกับว่ามันลงไปแค่ชั้นของผิวหนังถูกไหมคะ
ใช่
แค่
มันไม่ได้
ถูก
รูขุมขน
เข้าไป ในในส่วนแบบว่าอวัยวะภายในเราไม่ถึงขนาด
ใช่ ค่ะ
อืม
นั้น
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแล้ว คุณหมอก็ฝากไว้อยู่เรื่อยๆก็คือว่าต้องเลือก
ให้ถูก
สถานที่จะทำสถาบันที่จะมาทำให้คุณ
อืม
ค่ะ
นะคะก็ต้องเลือกที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนิดหนึ่ง
ค่ะใช่
วันนี้ก็บอกเห็นบอกคุณหมอเองก็มี
นะ
เล็กๆน้อยๆมาฝากแฟนๆรายการนารีโซไซตี้นิดนึงสำหรับใครที่อาจจะอยากไปกำจัดขนเนาะ
เอ อเป็นโปรโมชั่น เออไปหาคุณหมอไง
ค่ะ
เออไปหาคุณหมอได
ใช่
อืม้
ค่ะก็สำหรับผู้ชมรายการนี้นารีโซไซตี้นะคะถ้าเกิดสมมติแจ้งกับทางคลินิกนะคะว่า เออได้ได้ชมรายการเนี่ยนะคะก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะซื้อโปรแกรม Sharp Light Laser นะคะเป็นโปรแกรมกำจัดขนนะคะ
ค่ะ
ในราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามพัน บาทต่อครั้งนะคะโดยที่มาหนึ่งท่านก็ฟรีแถมฟรีหนึ่งท่านในราคาที่เท่ากันหรือ
โอ้
เหมือนห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะอืม
ว่าต่ำกว่า นะคะ ใช่ก็คือได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบห้านะคะพฤษภาคมค่ะ
อืม
ซัมเมอร์พอดีช่วงปิด
ไปกันได้
ค่ะ
เทอมพอด
อ้าว
ใช่
ี
คุณหมอลืมบอกไปที่ไหนล่ะคะ
ค่ะก็เอ่อ Vertex Clinic นะคะอยู่ที่สยามสแควร์ซอยเจ็ดนะคะอยู่ตรงข้ามกับมาบุญครองอะค่ะ
คือพูดง่ายๆเป็นทางเข้าตอนที่คุณผู้ชมจะเข้าที่สยาม
ค่ะ
ที่เลี้ยวรถเข้าตรงนั้นน่ะเหรอ
ตรงรับบัตรเนี่ยอืมจะอยู่ตรง
ค่ะ
อ๋ออุ้ย
หัวมุมเลย
ค่ะ
ไปง่ายมากอุ้ยคุณหม
ไปง่ายมาก
ค่ะ
อคะถล่มทลายแน่นอน
ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะคลินิกก็ยังมีโปรแกรมอย่างอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะทั้งเรื่องของผิวพรรณเรื่องของทันตกรรมแล้วก็ศัลยกรรมถ้ายังไงก็สอบถามรายละเอียดได้เบอร์ที่หน้าจอหรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะคะ
เออ ค่ะ นี่ไง vertex
ค่ะ
อืมไปกัน
clinic dot com
ใช่ค่ะ
ได้นะคะ
อืมนะเข้าไปเลยใกล้นิดเดียวนะ
ค่ะ
ถูกต้อง
คะ ค่ะ
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะ
ค่ะ
คุณหมอวลัยรัตน์ขุมมงคลขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
มากค่
ค่
ขอบคุณค่ะ
ะ
ะ อ้าวตอนนี้สาวๆจ้ะให้เวลาไปนั่งคิดนิดนึงว่าเอ๊ะเราจะ
จะไปทำวันไหนดี
กำจัดขนยังไงดีเออจะไปทำวันไหนดีก่อนเดี๋ยวเรากลับมาสักครู่ค่ะ
ค่ะ